ผมจะเล่าเรื่องผีสุดหลอนที่เล่าขานกันมานานในยุคสามก๊ก เรื่องของสาวงามที่ถูกสาปและอาฆาตขุนศึก ตำนานเล่าว่ามีหญิงงามชื่อเตี่ยวเซียน เธอถูกตั๋งโต๊ะขุนศึกผู้โหดเหี้ยมบังคับให้แต่งงานด้วย แต่ใจเธอผูกพันอยู่กับลิโป้ เตี่ยวเซียนวางแผนล่อลวงให้ทั้งสองผิดใจกัน จนลิโป้สังหารตั๋งโต๊ะ ข้าจะทำให้พวกท่านต้องชดใช้ เตี่ยวเซียนประกาศก้องก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นทุกครั้งที่ขุนศึกคนใดคิดจะครอบครองแผ่นดิน จะต้องเจอเรื่องประหลาด บางคนได้ยินเสียงกระซิบข้างหู บางคนเห็นเงาตะคุ่มในยามค่ำคืน มีครั้งหนึ่ง โจโฉถึงกับป่วยหนัก หลังจากฝันร้ายเห็นหญิงสาวในชุดแดงยืนจ้องเขาด้วยความเคียดแค้น เตียวเซียน เจ้าต้องการอะไร โจโฉตะโกนในฝัน เสียงหัวเราะเยือกเย็นดังขึ้น ข้าต้องการให้พวกท่านได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดที่ข้าเคยได้รับ เรื่องราวของเตียวเซียนยังคงเป็นปริศนา บ้างก็ว่าเป็นเพียงนิทาน บ้างก็เป็นคำสาปที่ยังคงตามหลอกหลอนขุนศึกในยุคต่อๆมา แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องผีไหม